มิ้นครับ มิ้นครับ แต่งงานกับพี่นะครับ แต่งไหมครับ แต่งครับ ไม่อยากสองรักต่อไปอีกแล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ มีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ทุกคนอยากลงกินเหล้าแล้วเหรอครับเดี๋ยวได้ลงกินเหล้าแน่นอนนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ขออนุญาตใช้ เวลานี้นะครับ บอกทุกคนว่าผมอยากแต่งงานนะครับ ดื่มไปก่อน ครับผม อย่าหนีมันหนีไม่ได้ มันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้ คุกเข่าต้องคุกเข่า มิ้นครับ มิ้นครับ แต่งงานกับพี่นะครับ แต่งไหมครับ แต่งครับ นิ้วนางข้างซ้าย ของกูตลอดไป พอดีเนี่ย ว่าฉันรักเธอเท่าไร หมดชีวิตฉันให้เธอก็ยังน้อยไป เธอทำให้เธอ จากฉันคนนี้